โอ้ยเล่นความเร็วว้าวเดี๋ยวจอดก่อน เป็นยังไงวันนี้มากับสามล้อขับตุกๆมาโอ้จะมาเรียนมายากลวันนี้มาอย่างกระทันหันวันนี้เราจะมาเรียนกันควงยังไงใช้เหรียญแบบไหนนะอ้าวเจอกันเลยมา ชึกชึกชึกโอ้ควงเหรียญทำแบบนี้ทำเท่ๆทำเท่ๆโอ้ดีไหมดีไหมโอ้ควงเหรียญนะเอาละเรามาดูกันว่าวิธีการควงเหรียญต้องทำยังไงโอ้สิ่งแรกที่จะต้องหาคือเหรียญนะครับใช้เหรียญ10นะประมาณเหรียญ10นะแล้วก็วางมือสบายๆแบบนี้อยู่ข้างหลังนะแรกๆก็จะต้องหล่นบ้างนะเป็นธรรมดาเวลาวางมือไม่ใช่แบอย่างนี้นะให้เป็นแบบประมาณกึ่งๆจะกำมือก็ไม่เชิงนะแล้วเหรียญเนี่ยจะวางอยู่บนมือแบบนี้แล้วก็นิ้วโป้งแตะตั้งเหรียญไล่ขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับ นะจากนั้นก็นิ้วกลางนะนิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อย จากนั้นนิ้วโป้งก็แตะที่นี่ไล่ขึ้นมาข้างบนแบบนี้ทำแบบนี้นะนิ้วโป้งแตะแล้วก็ตั้งขึ้นมาให้เหรียญขึ้นมาแบบนี้เห็นไหมครับแล้วก็ปล่อยอย่างนี้เลยนะนิ้วอย่ากางตรงให้กางแบบนี้แล้วก็ค่อยๆดูนะดูนะอาจารย์นิ้วกลางเคลียร์ลงไปเห็นไหมฮะแล้วมันก็จะค่อยๆมาแบบนี้นะทำช้าไปอาจจะมันไม่ค่อย smooth ถ้าอาจารย์ทำต่อเนื่องจะดูดีกว่าใช้นิ้วโป้งจับเหรียญข้างล่างค่อยๆแตะแล้วก็ไล่ขึ้นมาข้างบนแบบนี้เห็นไหมครับอาจารย์จะทำช้าๆค่อยๆไล่ลงมาไล่ลงมาไล่ลงมาแบบนี้อาจารย์ต้องการให้พวกเราได้เห็นว่านิ้วทำงานยังไงเวลาไปยังไงนะโอ้นี่ทำแบบนี้เลยทำเยอะๆถ้ามือเราใหญ่มากเหรียญ อาจจะเหรียญ10เล็กไปก็หาเหรียญต่างประเทศอะไรก็ได้ที่ไซส์ใหญ่ขึ้นแต่สำคัญอย่าฝึกเหรียญเล็กเกินไปเพราะเหรียญเล็กเนี่ยนิ้วไปไม่ถึงนะถ้าเล็กไปจะควงไม่ได้ถ้าใหญ่หน่อยจะได้แตะโดนจะได้ไปแบบนี้นะครับอาจารย์ว่าเหรียญ10อะกำลังดีถ้าสำหรับเหรียญไทยนะถ้าใหญ่กว่านี้อาจารย์ก็เล่นอยู่ประมาณ half dollar นะฮะประมาณเหรียญอเมริกันครึ่งเหรียญอะ half dollar นะเอาไซส์นั้นก็ใช้ได้เหมือนกันอาจารย์เล่นอยู่ไซส์นั้นแต่ถ้าพวกเราไม่มีบอกให้เหรียญ10ใช้ได้เหมือนกันแล้วก็ ถ้ามีการหล่นก็ต้องหยิบซ้อมใหม่เพราะระหว่างซ้อมอยู่นี่นะห้ามให้คนเห็น เดี๋ยวมันหล่นแล้วมันไม่สวยเราต้องฝึกให้ชำนาญก่อนพอชำนาญแล้วจึงจะเอามาเล่นให้เพื่อนๆดูทำแบบนี้วันละหลายๆชั่วโมงนะทำเยอะๆทำเยอะๆอาจารย์ทำให้ดูนี่เห็นไหมเห็นไหมแล้วเวลาจะซ้อมอาจารย์แนะนำให้นั่งเล่นดีกว่าถ้ายืนเล่นเดี๋ยวเหรียญมันร่วงโอ้ยหายแน่เลยร่วงตกน้ำตกท่อหาไม่เจอว่าซ้อมนั่งเล่นสบายๆควงแบบนี้แหละค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกพอชำนาญแล้วนี่นะหลับตาก็เล่นได้ไม่ได้ยากเลยนะสำหรับเรียนเสร็จแล้วทีนี้งวดหน้าค่อยเจอกันตอนนี้บ๊ายบายสตาร์ทเครื่องจึ้งไปแล้ว